สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ ลุงปุ๋ยเรามาชมไอ้แปลงหญ้าของแม่เพรียวที่แม่เพรียวปลูกค่ะ เราพาเพิ่นมาชมแปลงหญ้า
อันนั้นเนาะบ่ยากดอก งัวควายคือเจ้า
คือแม่ลาวอยากสนใจคือกันค่ะท่านผู้ชม <laughs> แต่ลาวว่าบ่มีที่นา ที่นาโคก มันไกลเหรอวะ หลายโลอยู่ค่ะ มันหาปลูกยาก มันที่ใกล้ๆบ้านเราบ่มี เรามีอยู่โคก ปลูกไว้ปะหมู่ลักเกี่ยวปะยากอีก ท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่แนว เออ แม่ไหน อ้อนเนาะ เบอร์ลุงนี่เบอร์
มันแบบว่ามันเกิดกับหญ้าธรรมชาติไปเลย เฮาก็ใส่ปุ๋ยไปเลยเนาะ
แม่น เฮาตัดดุ ตัดดุ อันนี้ตอแรกเลย ยังบ่ทันได้ตัด เฮาเพิ่งปลูกเลย ถ้าตัดแล้วมันสิบ่มีหญ้าเลยบัดนี้ บ่มีหญ้าผสมเลย ตัวนี้มันสิขึ้นแน่นขนาด อีตัวหันอีกพันหนึ่งพุ้น ตรงข้างกอไผ่หั่น
แม่นเบิดเลยนี่เนาะ
แม่นหมด
เออ คืออยู่
มีแพงโกล่าหญ้าไน
แม่นแม่นคักแล้ว
พุ้นสามแปลงหั่นแม่นหมด พุ้นแน่นเอียด เฮ็ดหยังแบบมันแน่นมาหั่นลุง ตัดแค่เม็ดหนึ่งหั่นได้ล้อหนึ่ง กินเข้าไป
แม่น
งัวข่อยจนบ่กินฮอดไอ้เฟือง เครื่องอัดไว้ให้จนบ่กิน
หญ้าอ่อนเนาะ บ่กินแล้วเฟือง
เออ จนบ่กินฮอดเฟือง
เฟืองแห้งเนาะ
แม่น
จะซ้ำคนคือกันนะ มีแนวกินก็บ่กินนะข้าวกับแจ่วกับตำบักหุ่ง
นี่ ลุงวาดเอ็ดลุงเอ้ย อ้อนเอาหั่นจนอันนั้นเบิ่งหั่นนะ
โอ้ คักขนาดเนาะ
เออ
มาเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ที่ปลูกเนาะ <laughs> คืออยากได้กันแหละ
ยืมที่อ้ายเจ้าหั่น <laughs> เจ้าก็เซา แปลงน้อยๆหั่นเซาก่อน เซาปีน
เซาจักสองไฮ่เลยเนาะ
เออ เออ เลือกเบอร์ลุง
ได้จักครึ่งไร่ไปซั่นเนาะ
แม่น โตเทียเท่าตาอีกก็มีแล้วว่าโตเราดำบ่หมดหั่น
มันก็สิมีอยู่นะ
เออ แม่ประเอาโว้ยที่ก็ เออ ที่เจอนะ ที่จบนะ
เซาเบิ่งจักสองไฮ่จัก 200 หรือ 100 ก็คุ้มอยู่เด้
เออ
สองไฮ่ ไฮ่น้อยๆเนาะ
แม่น
จักครึ่งไร่เอาเพิ่น
เออ เจ้าปลูกแล้วเจ้า
ปีละ 300 แล้วก็พอเซาเลยเนาะ
เซาโลด เออ เซาโลด เซาโลด ปีหนึ่งเจ้าตัดจักเท่าใดเทื่อควายเจ้าหั่น เจ้าบ่ต้องห่วง บ่ต้องไปไกล
กินหมดปีเลย
หมดปีหมดชาติ เจ้าเบิ่งหั่น อันนี้โตงามๆนี่
ย่านบ่อยากได้ครับ เฟืองแห้งพุ่นดอกเนาะ คันได้
มื้อเช้าเอาอินจม อันนี้โตงามนี่ เราเทขี้ฝุ่นล้อหนึ่งใส่ เราบ่ได้หัดกายเลย เทยวกเลย งามขนาด เจ้ามีขี้ควายคือเจ้าหั่น อันนี้บ่แน่นปานใดเด้ มันเพิ่งปลูกได้ลุงนี่เด้ ให้ตัวเทิงหั่นแน่นคัก เทิงสุด
มันอันหลายมันก็บ่เป็นหยังหรอวะ
ทน ทนแดด ทนฝน ทนแห้ง ความทนหั่น เออ ไอ้ไม้จนอิดนี่ไงเลย ไปกะล่ำเป็นโลดอะเฒ่า <laughs> ดูนะคะนี่แต่ยากไปเจ้ากระบอกตัวกระเบิ้น ลุงปุ๋ยเราติดใจแล้วแล้วว่าเราสิปลูกแล้วสะออน ปุ๋ยขี้หมูเจ๊กขันเด้เจ้าเฮ็ดแล้วว่าแกใส่หล่อใส่นี่ใด
เห็นอยู่นะตอนนั้นนะเอามาใส่นี่เนาะ
ใส่นี่นี่ใส่หญ้านี่หมดโอ้หลายพันซื้อเฉพาะขี้หมูหันกระสอบละ50เจ้าขึ้นเอานะ เออ ต้นคอที่ขยายปลูกเมื่อวานมาซื้อพุ่นต้นคอหัน อีกใหญ่
เอาไถแล้วเอาอันนั้น ไถให้มันมีน้ำเอละเอเลอะอันน่ะเฮาเหยียบลงเลยเนาะ
เหยียบเลยเออเหยียบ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 
ปลูกง่ายเนาะ
ปลูกง่าย3 มือ4 มือก็ออกหากขึ้นเซย แม่งนี่ทนเด้อ เออ
ที่ว่าปลูกง่ายแหละหญ้านี่
แมน ในนี่ก็ง่าย มันสิต้นใหญ่กว่ากัน มันคนละอย่างได้ ตัวนี้เขาซื้อมาแพงตัวนี้ก็สอบละ350เขาขายโลละ10 บาท ถ้าใครอยากได้พันหัน
ตัวนี้แพงกว่าบ่
เขาซื้อแพงเออเขาซื้อทางเน็ต
ครับเคยเบิ่งเขาว่าตัวนี้สิกินคักกว่า
เออ
มันเป็นล่ำเนาะ
เป็นลำแล้วมันยาวแล้ว เวลาเจ้าปลูกค่ะมันเจ้าเห็นบอกไอ้ท่อนหักมันเป็นปองเป็นปองเป็นปองอยู่หันเห็นบอกหัน
นี่แหละ
เออหันมันสิเกิดในหันแหละหัน
เกิดน้ำคอมันคืออ้อยน้อยเนาะ
เออหวานหวานหวานถ้าเจ้าดุเจ้าก็ตัดตัดตัด
เออ
ตัดเจ้าก็โยนเลยเจ้าก็เหยียบเหยียบให้ขึ้นดีลุงเอ้ย
ตัวนี้มันขายโลเท่าไหร่
10 บาท
โลละ10
อืม
เดี๋ยวหาที่ปลูกบางก่อนสิได้มาเอาตัวนี้แหละ มักตัวนี้ก่อน
อืม
มันเป็นล่ำมันเป็นล่ำมันเป็นไป
มันคัก
มันกินแล้วมันก็จะบ่ได้กินเปลืองปริมาณปานใดมันสิอิ่มไว้แล้วอันนี้นะ
แมน ปลูกปีไก่จะเบิ่งนาทียิบนี่ เฮาซื้อใน1,000 กว่าบาทได้นี่ นี่น้อยนี่
เนี่ย
กระสอบละ350เจ้าขึ้นเอานะ เออ สมัยหั่นสมัย2-3 ปีครับซื้อหั่น
แล้วเจ้าจะปลูกได้จักแปลงอันนี้แปลงน้อยๆนี่
ก็
หญ้าพันธุ์นี่
หั่นนี่กำลังขยายทางหนาหั่นดิ แล้วก็แปลงโตไอ้ข้างกล้วยตัวเจ้าเบิ่งที่ว่าเพิ่งปลูกกับตัวนี้เหรอเบิ่งผู้เห็นบ่
เออ
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
เออ แล้วก็ฟังน้ำสางพุ่นเด้
โอ้
ตรงโพนพุ่นเด้
เห็นถนนหัก
แมน
เนาะ
เออ ก็จบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ
เออคักอยู่
ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ลุงปุ๋ยเราสนใจแล้ว <laughs> เราว่าเราสิหาเช่าที่ <laughs> เพราะว่าเราก็มีควายหั่นกา
ได้หมองปลูกก่อนเดี๋ยวสิมาซื้อนำอยู่
อืม เออ เออเอาจะได้ล็อกไว้ให้เจ้า
เออ บ่ได้หลายก็ได้จักครึ่งไร่นี่ก็เอาเนาะ
โทษเจ้าดุเจ้าซับเป็นท่อนๆแล้วเจ้าโยนเหยียบให้คักลุงเอ้ย เออ ค่อยๆบ่ได้ดุ เรียกหลาย
เออบ่เว้าแล้ว
ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องแม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ พาลุงปุ๋ยมาชม สวนหญ้าค่ะหญ้าใน เราสนใจหญ้าในค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ